ผมเหลือบดูเวลาแล้วเนี่ยนะครับ เวลายังพอมีเหลืออยู่ นะฮะที่จะให้ พูดถึงเรื่องของการทำกรรมฐานนะครับ ผมเองเคยพูดไปว่า คนที่เป็นโรคนะฮะ ทางจิตเวชนะครับโดยส่วนมาก มักจะมาจากความคิด นะครับ มันก็จะมีอยู่2อย่างนะครับนั่นคือโรคที่เกิดจาก ความคิดนะฮะ และก็โรคที่เกิดจาก สารเคมีในสมองผิดปกติไปนะครับ เรื่องของสารเคมีในสมองที่ผิดปกติไปเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากจะต้องใช้ยา นะฮะยาที่จิตแพทย์สั่ง ในการบำบัดนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยบำบัดตัวเองได้นะครับนั่นคือการทำจิตบำบัดด้วยตัวเอง สิ่งที่ผมจะบอกคือการทำจิตบำบัดด้วยตัวเองโดยที่ ไม่ต้องพึ่งนักจิตบำบัดมากนะฮะ วิธีการง่ายๆเลยนะครับไม่ว่าใครจะเป็นโรค ซึมเศร้า แพนิคนะฮะแพนิควิตกกังวลเนี่ยนะฮะ หรือไบโพล่าจะมีอารมณ์สองขั้วนั่นคืออารมณ์ซึมเศร้าแล้วก็ อารมณ์แมเนียก็คือคึกคักเกินมนุษย์มนา วิธีการนะครับหัวใจสำคัญขอให้จำไว้ว่า ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด หมายความว่าอย่างไร
For this calibration,
หมายความว่าตอนนี้
find a comfortable position and close your eyes.
นะครับ
Take a deep breath.
6 โมงเช้ากับอีก45นาที
Muse is now listening to your brain signals.
ผม จะอยู่กับปัจจุบัน เฉพาะแค่ช่วงเวลา
Relax and let your mind flow naturally.
6 โมงเช้า45นาที โดยไม่คิดถึงเวลาหลังจากนั้นเลย ว่าจะต้องแต่งตัวแล้วไปทำงานแล้วจะต้องไปเจอ อะไรใดๆนะครับ วิธีการก็คือถ้า ไปดูคลิปนะฮะไปดูคลิปแล้วทำให้ได้ก็คือ การเจริญสติ14จังหวะ ตามแนวทางของหลวงพ่อเทียน นะครับ วิธีการคือ ให้เคลื่อนมือนะครับ เป็น14จังหวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
Let any thoughts,
12 13
feelings, or sensations
14
simply pass without any kind of judgment.
ไม่รู้เห็นมือผมหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเอาให้เห็น ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ให้ส่งความรู้สึกไปที่การเคลื่อนไหวของมือนะฮะ รู้แบบซื่อๆ รู้ตรงๆ ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ และให้จิตอยู่ที่การทำแบบนี้เท่านั้น เรื่องใดๆก็ตามที่มีขึ้นมาในสมอง เราเป็นผู้ดู แล้วเมื่อมีสติก็ให้ดึงกลับมาที่การเคลื่อนไหวของมือ เข้าใจไหมฮะ สมมุติเราทำไปเนี่ย เราเผลอคิดออกไปข้างนอก พอมีสติปุ๊บให้ดึงกลับมา อย่าเพลินไปกับความคิด เขาเรียกว่าอย่ามีนันทินะฮะ ไปกับความคิด เมื่อความคิดหรือดำริดับลงเนี่ยนะครับ นั่นแหละครับ คือการที่เราทำให้ทุกข์น้อยลงแล้ว เพราะทุกข์ของเราส่วนใหญ่มาจากความคิด ความคิดที่ไม่เป็นอรรถเป็นธรรม ความคิดที่อยู่นอกเหนือจากสัมมาสังกัปปะความคิดชอบ ความคิดใดๆต่างๆล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งนั้น ฉะนั้นเราจะอยู่กับปัจจุบันแบบนี้นะครับ การเคลื่อนไหวของมือรู้ซื่อๆ การเคลื่อนไหวของมือเป็นวายโยธาตุนะฮะ ธาตุลมเคลื่อนไหว รู้ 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 โดยไม่มีความคิดใดๆเข้ามาแทรกนะครับ รู้ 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 ผมเจริญกรรมฐานกองนี้นะครับ ตอนมีภาวะซึมเศร้าระดับกลางนะฮะ ทำวันละแค่ 15 นาที 2 วันเท่านั้นครับ ความซึมเศร้าระดับกลางหายไปเลยนะฮะ เพราะผมรู้อยู่ที่กาย การที่ดึงจิตตัวเองมารู้ อยู่ที่กาย อย่างสม่ำเสมอ แบบนี้ ท่านเรียกว่า กายคตาสตินะครับ คือการให้จิตมากลับมาอยู่ที่บ้าน จิตเราเนี่ยจะคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยนะครับ ไปในอดีตบ้าง อนาคตบ้าง เราให้กลับมาอยู่ที่บ้าน บ้านของใจคือร่างกาย คือกายคตาสตินะครับ ดึงกลับมารู้ รู้ ทำอย่างนี้นะฮะ ให้ได้วันละ 10-15 นาที แล้วนิสัยของความ รู้สึกเนื้อรู้สึกตัว จะเกิดขึ้น เป็นนิสัยใหม่ จากนิสัยเดิมที่ไม่เคยรู้สึกตัวเลย ให้เราดึงกลับมารู้สึกตัว รู้สึกตัว รู้สึกตัว กายอยู่ที่ไหน ใจ อยู่ที่นั่น กายอยู่ที่ไหน ใจ อยู่ที่นั่น กาย อยู่ที่ไหน ใจ อยู่ที่นั่น รู้ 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 รู้ซื่อๆ แปลเป็นภาษาบาลีว่า รู้แบบปรมัตถธรรม ไม่ต้องมีอะไรบัญญัติ รู้ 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 ทำแบบนี้นะครับ วันละ 10-15 นาทีทุกวัน แล้วอาการแพนิค อาการซึมเศร้า สำหรับคนที่เป็นไบโพล่าก็จะควบคุมอาการได้ดีขึ้น ผมยืนยัน confirm 100% ถ้าคุณสามารถมีจิตมากลับมาอยู่กับที่กายได้ อาการต่างๆที่เป็นโรคทางจิตเวชนั้น จะทุเลาเบาบางลง หรือในบางคน ก็อาจจะหายไปเลยก็ได้ เพราะโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคแพนิคหลายอย่าง เกิดจากความคิด แล้วก็พฤติกรรม ของเราเองที่ไม่ยอม เปลี่ยนพฤติกรรมให้ ไม่คิดฟุ้งซ่านให้มาอยู่กับที่การรู้สึกตัว อย่างซื่อๆ สวัสดีครับ